สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบล่าง ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรครบล่างนะคะ มี FC ขอมาอาจารย์มีเวลาวางให้เลยเนาะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะไม่ว่างนะคะ แต่ว่าบันทึกเทปไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปลงให้ตอนประมาณ 15 นาฬิกานะสำหรับคลิปนี้ อาจารย์บันทึกนี่ก็อยู่ในช่วงตอนเช้าอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเดินทางไปกรุงเทพนะคะ วันนี้ ตั้งแต่งวดที่ออก 85 เนาะเดี๋ยวอาจารย์ เอาตัวเลขมาฝากให้นะคะ ขึ้นที่ 2 3 4 5 6 8 2 3 4 5 6 แล้วก็8นะคะแล้วออกมาที่ งวดแรกเลย85โอเค มี2ตัวนะ วันนี้วิธีการเดินก็ เดินแบบนับเรียงไปเลยนะ2บวก1บวก1บวก1แล้วก็ ตัวสุดท้ายบวกที่2นะคะออกมาที่85อ้าว คลิปนี้งวดที่แล้วใครได้ดูบ้างนะคะท่านผู้ชม แบบนี้85อาจารย์จะไม่เอาไปจับชนกับสูตรไหนนะคะใช้สูตรเดียวไปเลยเพราะว่าเราเรียนมาเยอะแล้วเราทราบตัวเลขที่เราชอบแล้ว ว่ามีอยู่ในสูตรนี้หรือเปล่านะคะ ต่อไปงวดที่2งวดที่2ก็7นะคะ7 8 9 0 1 3 7นับเรียงตัวไป8 9 0 1แล้วก็ตัวสุดท้ายเลข3ออกมาที่89เป็นงวดที่2 8แล้วก็9อย่างนี้เลย8กับ9เขียนตัวเบลเลอร์เลยเนาะ8 9เห็นชัดเจน8 9โอเค2งวด ต่อไปงวดที่3ก็อย่าขึ้นไปเลยนะ5นะคะ ก็ไล่ไปเลย5 6 7 8 9 1ออก6 1 6แล้วก็1นะ6 1นะคะ6 1ตามนี้เลยต่อไป งวดที่4เลยนะคะงวดที่4ตรงที่ออก275ใช่ไหม8นะคะ8 9 0 1 2 4โอเค6 1แล้วก็09อันนี้อยู่ในช่วง6ตัวนะคะ6ตัว0แล้วก็9อยู่นี่เลย6หลักนี่คือ ครบล่างชุดมาตรฐานนะคะเนี่ย09ปัญหาคือว่าจะเดินต่อไปหรือเปล่านะคะ09เนี่ย ต่อไปงวดที่5 8แล้วก็1นะคะ1 2 3 4 5บวก2เป็น7เนี่ย จาก09ก็43โอเค4อยู่ไหน4แล้วก็3 4 3นะ ต่อไปนะคะ งวดที่6นะ ตรงที่ออก4 3ต่อมาก็เป็น เลข7นะคะท่านผู้ชม เลข7ได้ล็อกเดียวกับงวดที่2เลย7 8 9 0 1 3จาก4 3ก็7 9ก่อน7กับ9 7กับ9ค่ะ7 9หวยจะออกตัวไหนเนาะงวดนี้ ขอให้เป็นเลขที่เราชอบให้มันมาเลขที่เราชอบ7 9นะต่อไปงวดที่7งวดที่7นะ ก็ได้ล็อกเดียวกันนะคะสำหรับงวดนี้ได้7 8 9 0 1 3จาก79แล้วก็78โอเค7 7 8นะ แนวทางแบบครบล่างนี้อาจารย์ก็วางให้หลายสูตรอยู่นะ ใครชอบสูตรไหนใครจะตามสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นนะอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะ7 7 8นะ จาก7 8แล้วก็จะเป็นขึ้นด้วยเลข6นะคะท่านผู้ชม6 6 7 8 9 0 2นี่เห็นไหม ก็ออกมาที่90 90อาจารย์นี่งวด ลืมขยับเนาะ6นะขึ้นที่6 7 8 9 0 2ออก90อาจารย์นี่เน้นตัวนี้เลยเนาะ9 92นี่เลยนะคะเน้น92 90ก็แค่สำรองนะ แล้วก็ ตัวพวกนี้งวดที่แล้วบางทีบางตัวมันติดดับนะคะติดตัวมายากมันจะมีตัวที่มาได้ก็จะมีอยู่เนี่ยแหละ90 92บางสูตรอาจารย์ก็จับให้แบบนี้เลยแล้วก็อย่าลืมไปดูสูตรเขาเรียกอะไรคะสูตร สูตรเด่นแบบพวกโหราศาสตร์แบบนี้นะโหราศาสตร์พวกดวงดาวนะสูตรเด่น จับเด่นล่างแบบ2ตัวชุดดวงดาวงวดที่แล้วก็เข้าตัว90นี่ตรงๆเลยนะคะ ชุดดวงดาวนั้นก็เดินดีนะอาจารย์วางให้ไปแล้วนะ หวังว่า FC คงไปดูกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะอันนี้ก็990หรือว่า92นะ แต่98นี่ไม่เด่น97ก็ไม่ใช่นะ96นี่ก็ไม่ใช่นะคะ90หรือว่า92เนี่ย งวดที่แล้วนี่โอ้โหกดหนักเลยนะท่านผู้ชม2ตัวแล้วนะ อันนี้เรามาลุ้นงวดนี้เลยเนาะ งวดที่เราจะใช้นี่นะอันนี้อยู่ในชุดมาตรฐานนะคะ6หลักนะ6หลัก ชอบมาตัวใกล้ๆกันนะหลายงวดเลยเนาะที่มาตัวใกล้ๆกัน ตัวใกล้ๆกันก็เดี๋ยวให้จะให้ดูนิดนึงใกล้ๆกันก็จะมีตัวนี้เลย1งวด เนี่ยใกล้ๆกัน2งวด3งวด4งวด5งวดนี่มาตัวใกล้ๆกันนะ มีบางสูตรก็มาตัวใกล้ๆกันนะ บางสูตรนะ ในแนวทางของหลัก10ล่างอาจารย์จับได้เนาะหลัก10ล่างจะมาหลัก10ตัวไหนหลักหน่วยก็ติดกันเลยมาหลายงวดเลย แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้สไลด์ให้ดูเฉยๆนะแค่นี้แหละเนาะ อันนี้เรามาดูงวดนี้เลยงวดที่เราจะใช้เนี่ย มันจะได้ งวดเหมือนงวดที่8เนี่ยแหละ ขึ้นด้วยเลข6 6 7 8 9 0แล้วก็2นี่เห็นไหม อันนี้เราก็ลองใช้ปากกาตัดดูเนาะ เราจะได้เหลือน้อยชุดลงนะคะ เราเน้นหลัก10นะคะที่เลข6ไปเลย6เดี๋ยวจับให้หมดก็ได้เดี๋ยวมาตัดข้างนอกนะใครจะ จับตัวไหนนะคะ อันนี้คือ หลัก10นะ10ที่เราทำมาได้นะถ้าวางแบบนี้แล้วมันก็ง่ายสำหรับการที่เราจะจับนะแต่เราไม่ทราบว่ามันจะถูกหรือเปล่าอันนี้ นะ ชอบ6ตัวนี้เลย นะ 6อันนี้แนวทางของครบนะคะก็แสดงว่ามันจะอยู่10หน่วยอยู่ในนี้นะ ถ้าสูตรมันเดินต่อนะต้องเดินต่อด้วยนะคะ สูตรแต่ละสูตรตัวเลขมันก็จะไม่คล้ายไม่เหมือนกันนะ เลขมันก็จะแตกต่างกันไป ไม่ลงตัวซะทีเดียวแต่ว่ามันอยู่ที่เราชอบหลักสิบตัวไหนแค่นั้นแหละ นะ ในที่นี้อาจารย์ก็จะชอบเนี่ยอาจารย์จะไม่จับให้หมดอย่างเพื่อ6 7 6 8อะไรเงี้ยไล่ไปไม่จับนะดึง6มาเลยตัวเดียว เอา6มาเดินเลยนะคะขอเว้นบรรทัดหนึ่งเนาะ6ก็จะเท่ากับเลยตัวแรกก็6 7เลย ก็ตามมาด้วย6 8ตัวนี้ก็ไม่อยากให้ทิ้งนะคะท่านผู้ชม แนวทางของเลข8บางสูตรบางงวดจะมีเลขวิ่งตัวเดียวที่ได้เลข8ด้วยนะคะระยะยาวนะ แล้วก็มันก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเลขตัวแทนมันของเลข8ก็คือเลข3แต่สำหรับครบล่างสูตรนี้จะไม่มีเลข3ใช่ไหมมันจะขาดขาดเกินเกินนะ อยู่ที่ใครจะชอบหรืออาจจะชอบตัวอื่นๆก็ได้ แล้วก็เนี่ย68แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น69 69แล้วก็จะเป็น60แล้วก็62แล้วก็อย่าลืมตัวมันเองด้วยเนาะเบิ้ลไปเลย66 6 6ตัวไหนล่ะตัวที่ไม่ค่อยชอบก็คือทำกับกระบาดไว้งี้นะ2ตัวนี้นะ ตัวที่ชอบอยู่ก็6 7เลยถ้าเป็นตรงนี้6 7ไปเลยนะแล้วก็6 8 6 0ก็ได้นะบางคนก็ชอบหลัก10ล่างที่มีเลข0 6 6ประมาณนี้ ตัวที่ กันไว้นะ นะคะ9ที่ <coughs> เลือกบ้างไม่เลือกเลือกบ้างไม่เลือกบ้างเพราะว่า9นี่มันติด จระเข้ฟาดหางเนาะ6 9แล้วก็2ก็สายแข็งใช่ไหม สายแข็ง ก็จะเหลือ ถ้าสูตรนี้มันเข้าก็จะเหลือตัวเดียวคือ6 7บางงวดบางสูตรก็ไม่มีเลข6ไม่มีเลข7บางสูตรก็ไม่มีเลข3อาจารย์ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะเป็น6 7หรือ6 3ใช่ไหมอย่างเงี้ย มันก็เดินไป มันจะเดินแบบ2บวก1ไปเป็น3อีกหรือเปล่าหรือตอนนี้มันยังอยู่แค่นี้อยู่มันยังเข้าอยู่ใน90ใช่ไหมเราก็ยังไม่ได้ปรับสูตรอะไรไปทางไหน สูตรมันก็ยังอยู่แบบนี้อยู่นะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ายืน6นะ ยกเว้น บางท่านไม่ชอบเลข6ชอบเลข8ก็เอา8มาจับนะเอา8มาจับเป็น8เป็นตัวยืนอะไรเงี้ยอันนี้เรายืน6นะ ยืน6ที่10ล่างเลย นี่ค่ะ นี่ก็คือ10ล่างนะ ส่วนที่เหลือถ้ามันครบจริงมันก็จะเป็นหลักหน่วยใช่ไหม มันก็จะเป็นลักษณะตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้6 7 6 8 6 9 6 0 6 2นี่เราไม่ชอบ2ตัวนี้นะก็คือ ดับขาดล่างกับดับจระเข้นะ ดับสายแข็งเลข2ด้วยดับขาดล่างกับดับจระเข้เลข9เลขเดียวกันนะตัวนี้ไม่น่ามาน่าเอาอยู่นะท่านผู้ชม แล้วก็ดับคู่ตรงอาจารย์เช็คมาแล้วไอ้ตัว67 63อะไรนี่มันไม่ติดดับคู่ตรง62นี่ก็ไม่น่ามา ถ้าจะเป็นแนวของคู่คู่ถ้าจะมาก็ให้เน้น68 68 86 60 06คู่นี้ไป ถ้าเลขคู่จะมาคู่คู่แต่ถ้าเลขคี่ก็จะเป็น67ไม่งั้นก็ถ้าสูตรนี้หลุดก็จะเป็น63อะไรแบบนี้ เลือกเป็นสูตรไปเนาะหรือใครจะใช้วิธีไหนก็สุดแล้วแต่อาจารย์ก็เดินตัวเลขให้ดูเฉยๆนะว่า มันได้เลขแบบนี้มันจะเข้าหรือมันจะหลุดอะไรเงี้ย อันไหนหลุดเราก็ตามต่องวดต่อๆไป แล้วก็ งวดนี้เข้างวดหน้าก็อาจจะหลุดอะไรแบบนี้หรืออาจจะเข้าต่อไปก็สุดแล้วแต่การทำคำนวณสูตรมา ถ้าเราเจอสูตรไหนเยอะๆเราก็จะชอบและอย่าลืมเด่นระยะยาวนะคะท่านผู้ชม ยังไงลองดูซิว่างวดนี้มันจะติดหรือเปล่าเด่นนะ อาจารย์เขียนให้ตรงนี้แล้วกันเด่น เป็นระยะยาวนะ กังวลตัวนี้เหมือนกันนี่ค่ะ ถ้าเด่นระยะยาวมาเดินต่อไอ้67นี่มันก็สวย68ก็ได้อยู่นะเนี่ย7891 7891ที่ผ่านมาทั้งหมดเอา4งวดแล้วกันที่เห็น4งวดติดมันชอบมาตัวข้างหน้าทุกงวดเลยก็คือเลข7หรือจะเป็นเลข8นะตัวนี้นะ ไปเบิ้ลดูเองนะคะอาจารย์เขียนให้อย่างนี้มันก็จะห่าง นะแล้วถ้า6มาจริง6 1มันก็ไม่ค่อยชอบมาด้วยกันหรือใครจะจับไว้ก็ได้นะแต่ในนี้มันก็ไม่มีเลข1นะ ก็มีวิธีการ เดินการดูนะคะ หรือใครจะไปตามครบล่าง ระยะยาวนะคะซึ่งมีตัวเลขอยู่แค่5ตัวก็นั้นก็เดินดีเหมือนกันอาจารย์ก็วางไปให้หมดแล้วนะคะ ยังเหลือแค่สูตรนี้ติดค้างไว้อยู่ก็เลยวางให้ในคลิปนี้เลยนะคะ ก็ตัวเลขก็มีทั้งหมด6ตัวนี้นะ แล้วก็ลองดูซิว่าจะเดินต่อไปหรือไม่นะคะ ตามนี้เนาะ ตัวนี้ก็ตัวเลขที่ มันชอบมาคือมันชอบมาตัวข้างหน้านะแต่ตัวนี้ตัวเลข7นี่นะ ก็ประมาณนี้จับให้แบบนี้เลยนะไม่ได้จับหมดทุกตัวนะหมายถึงว่าไม่ได้เอา8 9 8 0 8 2ไม่ได้ไล่แบบนี้เอาแค่6มายืนเลยนะคะอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ